เอาละครับ วันนี้มาอัปเดตร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะโตมาก็ไม่ค่อยจะได้ไปเท่าไหร่นั่นก็คือโออิชินั่นเองครับ วันนี้ที่เรามาเป็นโออิชิอีเทเรียมที่ซีคอน ไปกันก่อนเลยที่ระบบสั่งอาหารนะเขายังเป็นเหมือนเดิมก็คือเอาป้ายที่มี QR code อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับไปสแกนตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็เลือกอาหารที่จะสั่งนะ ส่วนเรื่องความหลากหลายก็แน่นอนครับโออิชิเขาเยอะมากๆอยู่แล้ว ปลาดิบซูชิมากันแบบครบๆ ตัวปลาดิบรู้สึกว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับ สดใช้ได้ โดยเฉพาะที่เราชอบมากก็คือหอยปีกนก แล้วก็ปลาไหลนะครับ จัดไปหลายจานอยู่ ส่วนหมวดสเต็กนี่ก็เป็นอะไรที่เราคุ้นกันอยู่แล้ว นอกจากที่นี่เขาจะย่างให้มีเชฟยืนย่างแล้วก็ป้ายไปสั่งเนาะ เนื้ออาจจะเหนียวไปหน่อยนะครับ หรือไม่ก็เพราะฟันเราไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ากุ้งนี่คือแจ่มแงวสุดๆ เทมปุระนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากนะครับ ที่นี่เขาจะแป้งไม่ค่อยหนานะครับ อร่อยดีเราชอบประมาณนี้นะ แล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสลองอาหารอื่นๆด้วยนะครับ ก็มีหมูผัดซอสทัฟเฟิลหัวปลาต้มซีอิ๊วขาเป็ดน้ำแดง 3 อย่างนี้ถ้าให้แนะนำนะครับ ก็ลองชิมได้แต่ว่าส่วนตัวผมชอบขาเป็ดนะครับ เปื่อยแล้วก็ดูดง่ายกินง่ายดีนะเมนูนี้ ของหวานก็เต็มไปหมดครับ มีผลไม้มีเยลลี่มีอะไรต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่เราเลือกก็คือเมลอนบิงซูครับ อร่อยชื่นใจสุดๆ สรุปนะครับเราว่าโอเคอยู่นะครับกับบุฟเฟ่ต์ราคาประมาณ 700 ได้กินบ้างก็หายคิดถึงวัยเด็กนะครับ ก็เน้นกินปลาดิบแล้วก็กุ้งสเต็กรัวๆนะครับ เอาล่ะประมาณนี้แหละทุกคน bye